ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พอกันอยู่หน้าจ๊อบซังครับ
สวัสดีครับ
ก็พอจ๊อบซังครับ สิพาไปเอาปลาค่อนครับแต่ว่านี่ได้มาแล้ว ได้หลายอีหลีครับ ตอนสิพาไปเบิ่งตอนเอาเด้วันนี้ บูปลาเขากันครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าพี่อ๋องได้ได้เลย
ลงทงหมดแล้ว
เอาว่า
อ่ะย่างกันเลยครับ
เขาขึ้นก่อน นี่ปลายังว่าที่ตายวะ
ย่างมาเบิ่งนำกันครับ
ขาว เด้อนี่เนี่ย
อื้อขอข้อไปแล้วหุ่นบืนไปแล้ว
ฮะ
ปลานิ่นก็ตายแต่นี่นี่นี่ปลานิ่นนี่นี่ครับ
ไปแล้ววะ โอ้มันแห้ง
นี่แห้งเลยเดี๋ยวผู้ใดปลาคอเบิ้นผู้ละปลาดุกผู้ละ
บืนไปแล้วบืนไปแล้ว
เดี๋ยวกั้นกั้นนี่กั้นนี่ซะน้องนี่ลงมาก่อนเอาแม่ปลานิ่นนี่
ไปที่
ฮะ
ปนินครับ
นี่นี่ปลานิ่นท่านตายอยู่นี่
โอ้
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดแต่ถ้าเด็กตีขี้อยู่ผู้ใดปลานี่
โอ้ ว้าว
เห็นบ่ผู้ใด
คุณครับ
นี่นี่ปลานี่ปลานี่ปลานี่ก็
โอ้
งานมาเอาให้เด็กปลานิ่นตัวนึงให้เด็กนี่
หูโตเร็วเนาะปลาคอ
อือปูมันบืนขึ้นโคกเลยก็ปลาดุก โอ้โหมาแม่
โอ้โห
เอาน้องนี่กับพ่อทุกคน น้องใหญ่จะเฝ้ากวนมัน ถือกล่องมันเด้ออย่ายกสูงเลย มันต้านไว้นี่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สิต้านไว้ ต้านเอาเทละขันละขันไป ย่างน้ำเข่านี่แหละ
ขาตาย ตัวตัวใหญ่ตายหมดเลย
มามามา เฮ้ยมึงงานมาเอาหลายแล้วของกูเอาแตะมือนั่นเลย
บืนนี้แหละปะคอ
ยืนโอ้โหโหปลาดุกกูเนี่ย มันบนนี้ไปใช้ดอกอยู่นี่แหละ
อยู่แถวนี้ละ
เอ้ยไอ้เขาบูไปเลยบูไปไปทายตอนบืน
ฮะ ข้างปุ่นบ่
ตั้งคนนั่นน่ะ
นะนะสิแรกให้นี่
ไปนะขึ้นขึ้นดีอยากให้ละ
แรกให้มัน
โอ้
ก็ข้อนี่นี่มันยืน
ปลาคอบ่
นี่นี่สองสามตัวนี่เลี้ยงกันนะมามา คู่กันขาขนาดเลยนี่นี่
โอ้ นี่ครับ
ไป ปลาบืน ปลาค่อน เห็นแล้วบ่
เลยครับ
อ่าเนื้อปลาข้อน้อย
อู้หมามากินกัน
โอ้ยมึงนานมาเอากับม้าแหละ เจ็ดสวนเจ็ดม้าเลย
นึกว่าจำร้ายได้ทีเดียว
ลายยี่สิบอยู่นี่ เมื่อไรวะหัน
นึกว่าสิไปไปสาว
จะไปพาเขาคักเลยดิ พุทธนี่แหละมันเป็นห้องนี่แหละ
กระปูหนีบคอน
โอ้ โอ้ กระปูหนีบไว้วะ นี่ครับ โอ้ทั้งคอทั้งดุกตัวนี้ ไปแล้วลงไปแล้ว
อันนี้ก็แม่นนะครับ
โอ้เขาอยู่ในพุ่นเลยวะ
เออ
นี่แมนเบิดครับ
ลงไปลงไป
ปลาดุกปลาดุกบนบืนดุกบืนอืม
นี่ครับ
ขนาดปลานิ่นใส่มันจ๊อบปลานิ่นที่
โอ้ยโอ้ยใส่ดิ
ปลานิ่นที่ใส่ ที่ใส่น้ำกันยังได้ปลาหมด
ใส่กันเล่นวะ
เออนี่แหละนี่คือปลา ต้องเลือก นี่คือปลาปลาคอนแค่นา
โอ้
เป็นไดเลือกเอาปลานิ่นออกบัดนี้คนไทยเลย แต่ก็คู่หนึงล่างกับคู่ก่อน
นี่ครับ
ล่างคู่หนึง วันนี้จะมาคัดเลือกออก
คัดเลือกปลาครับมัน
ปลาคอกับไว้กับปลาคอ
เดี๋ยวล่างดีได้ปะนี่เนี่ยสิปิ้งอบโพนอยู่
<laughs> อบพ่นเนาะ เขาเลี้ยงเหรอ
แล้วแต่
ขอเลี้ยงอยู่หน้านี่ คออิสคอ ช่อนช่อน
ดีแต่มันบ่ไข่ขึ้น เอามือส่วนเขาไว้ได้จับเขาเลยจะแม่นแม่น
เขาลองเรียบไหมว้าว
ปวดเด้อลอง
เขานี่บ่
อืม
ผลงานมื้อนี้ครับ
นี่สี่อย่าง
ปลานิลครับ
นี่ปลาดุก
ปลาดุก ปลาคออันนี้ปลาเค็งครับอันซุ่มใดก็พอสิปล่อยอันนั่นนะ ซุ่มนี้บ่ครับ ปล่อยลงสา
องศา
แม่นครับ เมนูแรกนี่ครับ ปิ้งปลาครับปลานิลสองกับปลาคอครับ
พริกได้ปะครับ
อยู่ข้างทุ่งนาครับ ข้างสระละมอจ๊อบซังเปิดร้านตำบักหุ่งครับ
อะไรปะครับพริกเอาเพชรปะ
เผ็ดๆครับเผ็ดๆสมๆครับ
เพชรสม อือหือ
ปลามันจะเสียบปลา
โอ้แสดงว่าเสียบนี่คำใหญ่ปานนี่ เสียบครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งปลาครับปิ้งปลาจะมากินข้าวกันครับ
โอ้สม
ว้าวดีแล้วมันสม
ปลาปลาขอน ปลาขอน พอดี
เอาสีเพิ่นเบิ่งนะครับพ่อ สีเพิ่นเบิ่งนะโอ้สีงามเลย
สีปลาครับ
ปลา
สีฟ้างามเหรอ
ปลาปิ้งครับบ่แม่นปลาเผา
ปลา
ปลาลูกคอก ไอ้ปลาไอ้ปลาคอนปลาคอน
ขอบคุณ ขอบคุณพอจ๊อบซังอีดีครับ
ปลาคอนปลาคอนอันนี้ปลาคอน คอนเจนา
ผู้สอนขับรถไถนาความครับ
โอเคมันยังสอนครับ
<laughs>
อืมแซ่บแซ่บ
เงียบต้องมาขึ้นข้างหลังเลย
มาอยู่หลังหลังกลัว เจ้าเจ้า
ขอบคุณหลายๆครับเยี่ยมกันนะจบ
ครับเขาว่าพระเอกมาตอนจบครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับถ่ายถ่ายคลิปจ๊อบซัง ฝากติดตามครับ
ครับ
ช่องจ๊อบซังครับ
มาเด้อพี่น้อง
หาเทศครับมีอะไรหลายระวังเรียนครับ จังพอกันไม่คลิปหน้า
ท้องมันไม่ใช่ปะ ท้องเฮีย
เฮ้ย ปลาไม่ทองบ่
เราอีท้องเนี่ย